การพัฒนากำลังรบทางทะเลของกองทัพเรือไทยตามยุคสมัยต่างๆ กองทัพเรือไทยยุคก่อนสมัยใหม่ เป็นยุคที่ยังไม่มีการกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนากองทัพเรือที่แน่ชัด เนื่องจากสมัยรัชกาลที่ 3 จนถึงรัชกาลที่ 5 ด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจแบบเกษตรกรรม และการผลิตเพื่อบริโภคภายในประเทศเป็นหลัก ประเทศไทยในสมัยนั้น คือแหล่งวัตถุดิบและตลาดสำหรับผลผลิตของประเทศมหาอำนาจ เป็นช่วงเวลาที่การขยายอิทธิพลของอังกฤษและฝรั่งเศส ทวีความรุนแรงมากขึ้น ประเทศไทยเริ่มมองเห็นภัยคุกคามจากกำลังทางเรือ จึงมียุทธศาสตร์ทางเรือในการป้องกันฝั่งและป้องกันการรุกรานของข้าศึกทางทะเล โดยเน้นการป้องกันการเข้ายึดกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งประเทศไทยใช้การทูตเป็นเรือปืน ประกอบไปด้วยป้อมปราการต่างๆ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและเรือรบ โดยมีการดัดแปลงจากเรือใบติดปืนใหญ่ ซึ่งมีอยู่จำนวนจำกัด ส่วนใหญ่เป็นเรือล้าสมัย และว่าจ้างคนต่างชาติเป็นผู้บังคับการเรือและป้อมนั้นๆ กองทัพเรือไทยยุคสมัยใหม่ เป็นการกำหนดยุทธศาสตร์และกำลังรบทางเรือของรัฐสมัยใหม่ มีจุดมุ่งเน้นไปที่การมองรัฐอื่นว่าเป็นพันธมิตร หรือเป็นข้าศึกศัตรู สามารถแบ่งเป็นช่วงย่อยๆได้ 2 ช่วง คือ ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 จากกรณีพิพาทระหว่างไทยฝรั่งเศสรศ. 112 เป็นผลให้มีการพัฒนากำลังทางเรือมากขึ้น สมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงปรับปรุงกำลังทหารไว้ป้องกันภัยทางทะเล โปรดเกล้าให้พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ไปศึกษาวิชาการทหารเรือที่ประเทศอังกฤษ และสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมขุนสงขลานครินทร์ไปศึกษาวิชาการทหารเรือที่ประเทศเยอรมนี ต่อมาในสมัยพุทธศักราช 2475 กระทรวงกลาโหมได้เสนอขอตั้งงบประมาณเพื่อปรับปรุงกิจการในกองทัพเรือ โดยมีความมุ่งหมายที่จะมีกำลังทางเรือที่สามารถปฏิบัติการในกรณีที่ประเทศอื่นทำสงคราม รักษาความเป็นกลางในกรณีที่ประเทศอื่นทำสงคราม ทำหน้าที่ป้องกันการยกพลขึ้นบก รักษาปีกของกองทัพบกบริเวณก้นอ่าวไทย เรือต่างๆที่จัดหาได้แก่เรือปืนหนัก2ลำ เรือสลุบ2ลำ เรือตอร์ปิโด9ลำ เรือตอร์ปิโดเล็ก3ลำ เรือดำน้ำ4ลำ เรือวางทุ่นระเบิด2ลำ และเรือลำเลียง2ลำ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยมีความสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้นกับสหรัฐอเมริกา และต่อต้านการขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ สหรัฐเริ่มให้การช่วยเหลือทางทหารตามที่รัฐบาลไทยร้องขอ โดยเป็นการช่วยเหลือเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์การฝึกอบรม กองทัพเรือไทยได้จัดซื้อเรือฟริเกตใช้แล้วจำนวน 3 ลำ คือ เรือหลวงท่าจีน เรือหลวงประแส และเรือหลวงปิ่นเกล้า อีกทั้งยังได้รับการช่วยเหลือจากสหรัฐ เป็นเงินสมทบในการต่อเรือฟริเกตจำนวน 2 ลำที่สหรัฐ คือ เรือหลวงตาปี และเรือหลวงคีรีรัตน์ ทั้งนี้สหรัฐยังให้เรือกวาดทุ่นระเบิด 4 ลำ เรือตรวจการใกล้ฝั่ง 10 ลำ เรือตรวจการชายฝั่ง 12 ลำ เรือยนต์ตรวจการลำน้ำ และเรือเร็วตรวจการลำน้ำ รวม 38 ลำ เรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ 1 ลำ เรือลากจูงและระบายพลขนาดกลาง 9 ลำ หลังจากสหรัฐถอนกำลังทหารออกจากเวียดนาม ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน ประกาศเปลี่ยนแปลงนโยบายของสหรัฐ ให้เป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออก